สวัสดี ท่านทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นมาจากเหตุ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเช่นนั้น การที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุปัจจโย ปัจจัยทั้งหลายน่ะมันจะต้องมาจากเหตุทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เหตุเหล่านี้ทำให้เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มีเหตุเหมือนกัน ที่จะทำให้เรานี่ไปถึงซึ่งพระนิพพาน ก็คือไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีก การที่จะทำได้เช่นนั้นก็คือการดับเหตุ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสอริยสัจสี่ไว้ให้พวกเราทั้งหลาย พากันดำเนิน เพราะว่า อริยสัจสี่นั้น คือหนทางกลาง อริยสัจสี่มาจากไหน ก็มาจากมรรคแปด สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เห็นชอบก็คือ เอ่อเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่นั้นมันคืออะไร อริยสัจสี่คือทุกข์ข้อที่หนึ่ง สมุทัยข้อที่สอง นิโรธข้อที่สาม มรรคข้อที่สี่ ทั้งสี่ประการนี้เป็น เอ่อเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติที่เป็นหนทางกลาง สามารถทำบุคคลให้หมดจากกิเลสได้ สัจจะที่หนึ่งเขาเรียกของจริงของจริงที่หนึ่ง คือทุกข์ทุกข์ได้แก่อะไร ทุกข์ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย ความเกิดแก่เจ็บตายที่เราพากันมีอยู่เดี๋ยวนี้ เราเกิดมาแล้วแล้วก็เรากำลังจะแก่แล้วเรากำลังจะตายนี่คือสัจธรรมข้อที่หนึ่ง เมื่อผู้ใดมาพิจารณาเห็นเช่นนี้การพิจารณาเห็นเช่นนี้ต้องมีพลังจิต ถ้าไม่มีพลังจิต เราไม่สามารถจะเห็นจริงได้เพราะว่าเราจะต้องเห็นไปตามสมมติเราไม่อยากแก่เราไม่อยากตาย แล้วเราก็อยากมีสิ่งนั้นเราก็อยากมีสิ่งนี้เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงมรรคข้อสุดท้ายว่าสัมมาสมาธิคือการทำสมาธิที่ถูกต้อง ท่านกำหนดเอาฌานสี่ไม่ให้เกินกว่านั้นก็เรียกว่า เป็นสถานที่ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตได้มากพอแล้วก็เห็นทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายใครเป็นคนเกิดแก่เจ็บตาย ตัวเราเนี่ยแก่เกิดมาตัวเล็กๆจากความเป็นหนอน มาจนกระจากการเป็น เลือดเป็นเนื้อ เป็น ตัวมาเล็กๆจนกระทั่งมาถึงบัดนี้ก็เรียกว่าเกิด แล้วต่อไปเราก็จะต้องแก่ นี่ คือร่างกายอันเนี้ยมันจะต้องแก่ร่างกายนี้เจ็บร่างกายนี้ตาย เพราะฉะนั้นท่านจึงให้พิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นจริง ว่าเป็นธาตุทั้งสี่การที่จะพิจารณาให้เห็นจริงเป็นธาตุทั้งสี่ได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีพลังจิต เราจะไปนึกเอาอย่างเนี้ย มันเป็นสัจจะไม่ได้เป็นของจริงไม่ได้เพราะเราสมมติเอาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพลังจิตพอเพียงแล้ว เราพิจารณามันจะเห็นจริง เมื่อเห็นจริงลงไปแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกเราว่าเห็นจริง ก็คือนิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าทุกข์เนี่ยควรกำหนดรู้ ไม่ใช่ว่าเราจะไป คำว่ากำหนดรู้เนี่ยคือไม่ต้องรู้จริง ไม่ใช่ว่าไปเดาเอาอย่างนี้เป็นต้นสัจจะที่หนึ่งก็เกิดขึ้นได้ สมุทัยสัจสมุทัยสัจนั้นได้แก่อะไร สมุทัยสัจนั้นก็ได้แก่ ตัณหากิเลสตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาทั้งสามอย่างนี้เป็นตัวสมุทัยที่เป็นตัวร้ายกาจที่สุดที่ทำให้มนุษย์ต้องเกิดแก่เจ็บตาย และก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ เอ่อเรียกว่ากามตัณหาความใคร่ในกามมันก็จะมีอยู่ทุกตัวทุกผู้ทุกคน เอ่อภวตัณหาอยากมีอยาก ได้นู่นอยากได้นี่อยากเป็นนู่นเป็นนี่เกิดความโลภความโกรธความหลง วิภวตัณหาได้มาแล้วก็ไม่อยากเสีย อย่างนี้ก็อยากจะให้อยู่กับเราตลอดไป อะไรต่างนี้อย่างนี้เป็นต้นก็พยายามขวนขวาย สิ่งเหล่านี้มันจะกลายมาเป็นอุปทาน ให้เราเนี่ยยึดว่าเราเป็นหญิงเป็นชายเราเป็นใหญ่เป็นโต เราเป็นยากเป็นจนเราเป็นอะไรต่างๆนี่ก็เรียกว่าสมุทัย และสมุทัยนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปหาตบันติเมภิกขเวดูก่อนท่านภิกษุทั้งหลายสมุทัยควรละเราจะต้องละ เมื่อพิจารณาเห็นจริงเห็นทุกขสัจคือหมายความว่ามองดูกายของคนเรานี่แล้วโอ้ยมันมีแต่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมมันก็ละได้ แต่อย่างไรก็ตามพลังจิตนั้นถือว่าสำคัญ ถ้าพลังจิตไม่มีนึกเท่าไหร่จนตาย มันก็ไม่เป็นอริยสัจ แต่ถ้าพลังจิตมีแล้วนึกแล้วมันก็เป็นสัจ เมื่อเป็นเช่นนั้น อริยสัจข้อที่สี่ก็คือนิโรธ นิโรธเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้นิโรธนั้น คือควรทำให้แจ้ง สัจจิกาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิโรธควรทำให้แจ้งการดับทุกข์เนี่ย นิโรธแปลว่าดับทุกข์ดับทุกข์ไม่ใช่ดับทุกข์ทีเดียวแล้วสำเร็จ ดับทุกข์มันต้องร้อยทีพันทีไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น ที่เรียกว่านิโรธเรียกว่าดับทุกข์เนี่ยต้องดับหลายครั้ง แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือพลังจิต เมื่อพลังจิตมีเต็มที่แล้วดับได้ แต่ถ้าหากว่าพลังจิตไม่พอนะคิดเอา ไม่ได้หรอกคิดเอามันก็เหมือนกับคิดว่าในกอมีเงินหมื่นล้าน เรารู้อยู่ว่าในกอมีเงินหมื่นล้าน แต่เรามันไม่ มีหมื่นล้านมันไม่ได้เป็นของเราแม้แต่แดงเดียว เราจะทำเราต้องทำเอาเอง อย่างนี้เป็นต้น มันถึงจะได้ มีเงิน เรามันต้องทำร้อยหนึ่งก็เป็นของเราพันหนึ่งก็เป็นของเรา เอ้ยอย่างนี้เป็นต้นพลังจิตก็เช่นเดียวกัน เราต้องทำเอาให้มันเต็มที่ มันจึงจะ เป็นเสียว่า สัจฉิกาตบันเตเมภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิโรธควรทำให้แจ้ง แล้วแจ้งจริงไหม แต่ก่อนเราอ่านหนังสือไม่ออกเรามืด แต่เวลาเราเรียนเสร็จแล้วเราอ่านหนังสือออกมันคืออะไรนั่นแหละคือความตรัสรู้เราเห็นแจ้งแล้วอ่านได้ทุกตัว อย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่า ทุกข์ เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้แจ้งก็คือพิจารณาเห็นทุกข์ คือร่างกายนี่มันเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็ร่างกายอันนี้พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ ในข้อที่สี่ต่อไปก็คือมรรค ภาเวตบัญจิเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรรคควรเจริญให้มาก มรรคควรเจริญให้มากพอเราเห็นแล้วเนี่ยเราต้องเจริญให้มากไม่เจริญให้มากมันไม่สำเร็จเหมือนกันก็เรียนหนังสือ ไปเรียนวันสองวันก็จะให้มันอ่านออกมันจะเป็นไปได้ยังไง มันจะต้อง ภาเวตบันติเม คือจำเป็นที่จะต้องเจริญให้มากไปโรงเรียนปีหนึ่งสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปี สิบสองปีจบมัธยม มันก็ เรียกว่าเราเจริญให้มากมันก็สำเร็จนะ ทำไมจึงสำเร็จเพราะว่า เเรารู้เราอ่านออกแต่ก่อนมัน เอ้ยมองดูไม่รู้ว่าตัวอะไรอ้าวแต่พอเวลาเราเรียนภาเวตบัญจิ คือถ้าเจริญให้มากก็ทำให้มากไปโรงเรียนทุกวันมันก็แจ้งขึ้น เพราะฉะนั้น การที่เรารู้จักหนทางแล้วเนี่ย ภาวิโต เจริญให้มากพระวลีกโต ทำให้มาก อภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นเพื่อไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิทสวัสดี
สาธุ